สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้นี่ก็ได้อ่านเรื่องราวดีๆนะคะที่ทำให้ใจฟูแล้วก็อยากจะนำมาแบ่งปันแชร์ให้กับในช่องของนี้ด้วยเนาะเรื่องราวนั้นก็คือนายจ้างชาวไทยค่ะที่สร้างบ้านให้ลูกจ้างชาวเมียนมาที่มาทำงานที่บ้านพี่เขา10 ปีค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอ่านแล้วใจฟูมากๆเลยค่ะเพจของคุณธีรพงษ์เทียววัฒนพลนะคะซึ่งมีคนติดตาม 260,000 กว่าคนเนาะนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ติดตามพี่เขามานานพอสมควรนะคะชอบที่พี่เขาเป็นเจ้าคนนายคนที่มีวุฒิภาวะทั้งความคิดการใช้ชีวิตและการใช้เงินและที่สำคัญที่ชอบมากก็คือ mindset ความคิดของพี่เขาในการใช้ชีวิตในการอยู่ ร่วมกับคนอื่นบนโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกชายพี่เขาก็น่ารักนะคะน้องกัจจังเนาะแล้วก็ภรรยาพี่เขาเนาะแม่กุ้งอยากแชร์เพจนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะก็ติดตามตลอดเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่อ่านแล้วมันได้ประโยชน์แล้วนำมาปรับใช้กับชีวิตเราได้แล้วก็มันทำให้เราใจฟูค่ะเวลาเราได้อ่านได้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเมื่อ2วันที่แล้วนะคะเพจของคุณธีรพงษ์เนี่ยก็ได้แชร์เรื่องราวที่ทำให้ใจฟูเรื่องหนึ่งนะคะ ในนั้นนะคะบอกว่านี่คือฝนครับฝนเป็นคนพม่าที่อยู่รับใช้ครอบครัวผมมา10 ปีแล้ว เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเลยทีเดียวนะคะฝนอยู่กับสามีที่ทำงานก่อสร้างห้องที่อยู่เป็นแคมป์คนงานแบบในรูปที่เห็นที่พักของฝนอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ20 กิโลที่น่าประหลาดก็คือนอกจากวันหยุดและวันที่ป่วยจนต้องลางานที่เหลือฝนไม่เคยมาทำงานสายเลยแม้แต่วันเดียวตลอดระยะเวลา10 ปีเหมือนฝนเป็นนาฬิกาครับ 8:30 ฝนจะถึงบ้านผมทุกวัน ฝนจะทำงานอย่างมีความสุขมากผมเคยแอบส่องฝนตอนทำงานทางกล้องวงจรปิดเวลาผมไม่อยู่ฝนจะทำงานไปร้องเพลงไป ฝนจะภาคภูมิใจมากเวลาหาของให้ผมได้ผมชอบลืมของบางครั้งจำไม่ได้ว่าวางไว้ที่ไหนและไม่ว่าคนในบ้านจะหาอะไรไม่เจอขอแค่บอกลักษณะของที่ต้องการหรือมีรูปให้ดูรับรองว่ากลับมาถึงบ้านจะต้องเห็นของชิ้นนั้นวางไว้บนโต๊ะอย่างแน่นอน ฝนเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเองครับฝนไม่เคยคิดว่าเขาเป็นแค่คนรับใช้ ฝนไม่เคยแสดงออกว่าน้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนาของตัวเอง ฝนให้คุณค่าตัวเองผ่านงานของเขา พนักงานในบริษัทผมเวลามาที่บ้านผมจะยกมือไหว้ฝนทุกคนกัจจังลูกชายผมเวลาปิดเทอมกลับมาจากต่างประเทศถึงบ้านก็ยกมือไหว้สวัสดีพี่ฝน ผมไม่เคยบอกใครให้ทำแบบนั้นแต่ทุกคนให้เกียรติฝน ปีที่แล้วผมเพิ่งปลูกบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งให้ฝนอยู่กับสามีครับผมให้สิทธิ์ฝนเลือกทำเลที่ดีและแบบบ้านเองเป็นรางวัลตอบแทนความขยันซื่อสัตย์มาตลอด10 ปีที่ทำงานให้ผมฝนเลือกที่ดินที่อยู่ใกล้ๆวัดที่ฝนชอบไปทำบุญแทนที่จะเลือกอยู่ใกล้ที่ทำงานซึ่งผมก็ให้ฝนตามนั้นนะคะผมบอกกับฝนว่าจงภูมิใจบ้านหลังนี้ฝนได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ทำงานอย่างตั้งใจขยันซื่อสัตย์อดทนและที่สำคัญฝนรู้คุณค่าของตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้คุณค่าของตัวเองเมื่อนั้นผู้คนก็จะเห็นคุณค่าของเราและให้เกียรติเราครับธีรพงษ์ธีรพัฒนพลค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ใจฟูมากเนาะโอ้โพสต์นี้นะคะมีคนแชร์ไปเยอะเลยค่ะในคนเมียนมาเนาะเขาก็แชร์กันไปเยอะมากแล้วเขาก็บอกว่าเกิดอีกกี่ชาติถึงจะได้เจอนายจ้างแบบนี้นะคะแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีด้วยก็เยอะมากเลยค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันคือรางวัลสำหรับคนที่ทำดีคนที่ซื่อสัตย์ควรได้รับสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าชอบมากครับเนื้อหาสาระบทความการใช้ถ้อยคำขออนุญาตแชร์เพื่อให้ผู้อ่านเจอพึงระลึกความดีงามและหลักธรรมทำดีได้ดีครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า ขอบคุณความซื่อสัตย์ที่มีในตัวฝนทำให้ฝนได้รับสิ่งดีงามตอบแทนใช่ว่าทุกคนจะโชคดีที่มีคนดูแลบ้านที่ดีแบบนี้และฝนก็โชคดีที่สุดที่ได้เจ้านายแบบนี้อ่านแล้วอิ่มเอมใจ อ่านทุกบรรทัดเลยค่ะใจฟูมากค่ะยินดีกับคุณฝนมากนะคะ บางท่านก็บอกว่าอ่านแล้วน้ำตามันเลื่อนขึ้นมาเลยครับมีกำลังใจขึ้นมาอีก 90% บางท่านก็บอกรับคนสวนเพิ่มอีกไหมอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพี่ฝนเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยสังเกตได้จากบ้านเก่าซึ่งเป็นแค่แคมป์คนงานยังดูสะอาดเป็นระเบียบมากๆค่ะและส่วนหนึ่งที่พี่ฝนขออยู่ใกล้วัดเพราะว่าคนพม่าชอบเข้าวัดมากๆค่ะที่จังหวัดระนองที่น้องอยู่ พม่าจะมีหิ้งพระทุกห้องเช่าเลยเข้าวัดทุกวันพระใหญ่กันทุกคนค่ะถึงแม้จะเป็นวัดในไทยค่ะยินดีกับทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าโชคดีของครอบครัวนี้ที่เจอคุณฝนและคุณฝนก็โชคดีที่เจอครอบครัวนี้ค่ะยินดีด้วยนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสที่ดี และไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสที่ดีเช่นกัน อย่าน้อยเนื้อต่ำใจถ้าไม่เคยได้รับโอกาสอย่างใครเขา แต่จงตั้งมั่นในการทำกรรมดีต่อไปนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าตลอดชีวิตชอบน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมทำดีมักไม่เคยได้ดี แต่พอมาเจอโพสต์นี้คำว่าทำดีได้ดีมันเป็นแบบนี้นี่เองยินดีกับพี่ฝนด้วยนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าชอบประโยคที่ว่าฝนให้คุณค่าตัวเองผ่านงานของเขา อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเจอนายจ้างดีทำงานทั้งชีวิตก็ไม่เหนื่อยใจครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเจ้านายดีมากและยังได้บริวารที่ดี อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเจ้านายดีนำพาลูกน้องดีๆเป็นโชคดีของคุณทั้งคู่เลย ขอบคุณที่แชร์เรื่องราวดีๆนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอยากไปยืนจุดที่เป็นผู้ให้ได้ขนาดนี้บ้างจัง คงมีความสุขมากๆเลยค่ะ ก็น่ารักดีนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆที่เราได้อ่านได้ฟังได้เห็นแล้วเราใจฟูขึ้นมาเนาะ ก็นำมาแบ่งปันกันค่ะ ก็คลิปนี้ก็ลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาติชมบอกกล่าวในสิ่งที่นี้ไม่รู้ก็มีอีกเยอะเลยนะคะ ก็อ่านจากคอมเมนต์ทุกท่านก็ได้ความรู้เพิ่ม และได้นำมาปรับปรุงตัวเองเพิ่มนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการรับชมที่มีให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุง มันเป็นกำลังใจที่ทำให้เรามีแรงใจแล้วแบบออกมาทำคลิปได้เรื่อยๆนั่นเองเนาะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ